คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา มีการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติราชการประจำปีงบประมาณ และตามพันธกิจของคณะ ได้แก่ ผลิตบัณฑิตให้มีทักษะการดำรงชีวิตในศตวรรษที่ 21 และฐานวิถีชีวิตใหม่ New Normal วิจัยสร้างองค์ความรู้และนวัตกรรมที่มีผลกระทบต่อชุมชนท้องถิ่น บริการวิชาการถ่ายทอดองค์ความรู้เพื่อพัฒนาท้องถิ่นสู่ความยั่งยืน ทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม และพัฒนาต่อยอดภูมิปัญญาท้องถิ่นเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่ม และนอกจากนี้ยังมีการบริหารจัดการอย่างมีประสิทธิภาพด้วยหลักธรรมาภิบาล โดยในการดำเนินงานด้านศิลปวัฒนธรรม คณะมีนโยบายคือ ส่งเสริมวัฒนธรรมและเอกลักษณ์ของท้องถิ่น โดยอนุรักษ์ ฟื้นฟู และเผยแพร่ ประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม ขนบธรรมเนียม ศิลปะประเพณี ภูมิปัญญา ภาษาไทยและภาษาถิ่น ที่มีอัตลักษณ์และความหลากหลาย ผ่านช่องทางต่างๆ เพื่อให้เกิดความภาคภูมิใจในวัฒนธรรม ภูมิปัญญาของท้องถิ่น พร้อมทั้งสนับสนุนการสร้างสรรค์ศิลปะวัฒนธรรม และภูมิปัญญาไทย ส่งเสริมให้คณาจารย์ นักศึกษา และบุคลากรสายสนับสนุน ได้ดำเนินการศึกษา ค้นคว้า วิจัย ทางด้านศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่น และภูมิปัญญา โดยบูรณาการกับรายวิชาที่สอน และการบริการวิชาการ ส่งเสริมให้คณาจารย์ และนักศึกษา วิจัย บริหารจัดการองค์ความรู้ และสร้างนวัตกรรมด้านศิลปะและวัฒนธรรม สร้างความร่วมมือกับหน่วยงานภายในและหน่วยงานภายนอก เพื่อจัดกิจกรรมอนุรักษ์ ทำนุบำรุง ส่งเสริมและเผยแพร่ศิลปะและวัฒนธรรม อีกทั้งยังส่งเสริมการพัฒนาและต่อยอดทุนทางวัฒนธรรม เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจ ในปีงบประมาณ 2563 คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ทิพวารีสงนอก ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.นนทิยา จันเนตร และนักศึกษาหลักสูตรศิลปศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาภาษาไทย ได้รับงบประมาณจากคณะให้ดำเนินงานด้านศิลปะวัฒนธรรมคือ มนุษยศาสตร์กับการทำนุบำรุงศิลปะวัฒนธรรมด้านเอกสารโบราณ คณะทำงานได้ลงพื้นที่สำรวจ จัดหมวดหมู่และอนุรักษ์เอกสารโบราณให้กับวัดในอำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา จำนวน 4 วัด ได้แก่ วัดหน้าพระธาตุ ตำบลตะคุ อำเภอปักธงชัย วัดหน้าอัมพวัน ตำบลเมืองปัก อำเภอปักธงชัย วัดนกออก ตำบลนกออก อำเภอปักธงชัย และวัดพระเพลิง ตำบลนกออก อำเภอปักธงชัย ซึ่งการดำเนินงานดังกล่าว ถือเป็นการปกปักรักษาเอกสารโบราณ อันเป็นแหล่งรวมของสรรพวิชาต่างๆ ภายในวัดให้คงอยู่ และเป็นการช่วยอนุรักษ์มรดกทางวัฒนธรรมของชาติให้สืบไป นอกจากนี้ยังเป็นจุดเริ่มต้นของการดำเนินโครงการอนุรักษ์ ฟื้นฟู และสืบสานประเพณีวัฒนธรรมชาวมอญบ้านพระเพิง ตำบลนกออก อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา บ้านพระเพิงเป็นชุมชนเก่าแก่ ซึ่งคนในชุมชนส่วนใหญ่ สืบเชื้อสายมาจากมอญ มีองค์ประกอบคล้ายกับหมู่บ้านทั่วไปคือ มีวัด โรงเรียน และสถานีอนามัย แต่จะแตกต่างกันตรงที่วัดประจำหมู่บ้าน เป็นวัดเก่าแก่ของชาวมอญ ซึ่งมีรูปหล่อหงส์สำริดที่นำมาจากหงสาวดี เมื่อครั้งอพยพมาตั้งถิ่นฐานครั้งแรก มีคัมภีร์ใบลานที่จารึกเป็นภาษามอญและภาษาขอม และที่สำคัญ วัดแห่งนี้ยังมีเกจิอาจารย์ชื่อดัง คือ หลวงปู่ฉิม ซึ่งเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวบ้านพระเพิง และหมู่บ้านใกล้เคียง ปีงบประมาณ 2564 คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ โดยทีมคณะกรรมการดำเนินงาน ด้านการทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม ได้ดำเนินโครงการมนุษยศาสตร์กับการทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม โดยกำหนดกิจกรรมในการดำเนินงานจำนวน 6 กิจกรรม ซึ่งในช่วงระยะเวลาดังกล่าว อยู่ในสถานการณ์การระบาดของไวรัสโควิด-19 ไม่สามารถลงพื้นที่ดำเนินงานตามแผนได้ ทางคณะจึงนำแผนงานดังกล่าวมาดำเนินการต่อในปีงบประมาณ 2565 โดยกำหนดจัดกิจกรรมเพื่อสร้างประโยชน์ให้กับชุมชน คือ กิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้และสืบทอดภาษาและวัฒนธรรมมอญ เนื่องจากชุมชนมอญเป็นชุมชนที่เคยมีภาษามอญใช้ในการสื่อสารทั้งการพูดและการเขียน แต่ปัจจุบันชาวบ้านใช้ภาษาโคราชในการสื่อสาร จึงทำให้วัฒนธรรมทางด้านภาษาอันเป็นอัตลักษณ์ของคนมอญเริ่มเลือนหายไป ทางคณะกรรมการผู้รับผิดชอบกิจกรรม พร้อมด้วยนักศึกษาสาขาวิชาภาษาไทย ได้ลงพื้นที่เก็บข้อมูลเกี่ยวกับบริบทชุมชน ทั้งทางด้านภาษาและวัฒนธรรม จากนั้นนำองค์ความรู้ดังกล่าวมาสร้างเป็นสัญลักษณ์ หรือสื่อเรียนรู้ต่างๆสำหรับคนในชุมชน คือ ป้ายบอกชื่อสถานที่สำคัญ สื่อและหนังสือออนไลน์ วีดิทัศน์เกี่ยวกับวัฒนธรรมทางด้านอาหารของคนมอญ และการออกแบบตราสัญลักษณ์มอญบ้านพระเพิง กิจกรรมสร้างศูนย์เรียนรู้พิพิธภัณฑ์ชุมชนมอญบ้านพระเพิง โดยคณะกรรมการดำเนินงาน ลงพื้นที่อบรมปูพื้นความรู้ก่อนนำไปสู่การจัดนิทรรศการศูนย์เรียนรู้จริงๆ ในชุมชนตามลำดับ คือ การบรรยายพิเศษ เรื่อง วัฒนธรรมภูมิปัญญา และประวัติศาสตร์ชุมชนมอญโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์พิทักษ์ชัย จตุชัย การบรรยายพิเศษเกี่ยวกับศูนย์การเรียนรู้ชุมชน และการจัดหมวดหมู่พิพิธภัณฑ์ โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์วนิดานเรธร นอกจากนี้ยังมีการออกแบบและการจัดแสดงแหล่งเรียนรู้ชุมชนมอญโดยมีการสำรวจพื้นที่รวมไปถึงสำรวจความต้องการของชุมชน จากนั้นทำการออกแบบและจัดแสดงแหล่งเรียนรู้ชุมชนมอญโดยคณะกรรมการดำเนินงานร่วมกับผู้นำชุมชน และตัวแทนชาวบ้านบ้านพระเพิง กิจกรรมพัฒนาต่อยอดท่ารำบวงสรวงบ้านพระเพิง โดยคณะกรรมการได้ดำเนินการการสร้างสรรค์ผลงานทางด้านนาฏยศิลป์ เพื่อให้คนในชุมชนได้ใช้แสดงเป็นอัตลักษณ์ของชุมชนมอญบ้านพระเพิง โดยแสดงออกผ่านท่ารำในเทศกาลสงกรานต์ซึ่งมีการรำถวายศาลหลวงปู่ฉิมเป็นประจำทุกปี ตามหลักการสร้างสรรค์ผลงานทางด้านนาฏยศิลป์ทั้ง 7 องค์ประกอบ ดังต่อไปนี้ การออกแบบโครงเรื่องได้วางแนวคิดเรื่องอัตลักษณ์ของชุมชน 3 แนวคิด การคัดเลือกนักแสดง ใช้การคัดเลือกจากความสามารถทางด้านนาฏศิลป์ไทย และนาฏศิลป์พื้นเมือง การออกแบบลีลานาฏยศิลป์ ใช้การผสมผสานนาฏศิลป์ไทย และนาฏศิลป์พื้นเมือง การออกแบบเสียงและดนตรีประกอบการแสดงในแนวทางดนตรีไทยพื้นเมือง ผสมผสานวงปี่พาทย์มอญ การออกแบบพื้นที่การแสดง ใช้พื้นที่โล่งกว้าง สะดวกกับการเคลื่อนไหวของร่างกาย การออกแบบเครื่องแต่งกายสร้างสรรค์ พัฒนาจากรูปแบบดั้งเดิมตามท้องถิ่น และยังมีการออกแบบแสง โดยใช้แสงสีขาว เพื่อเห็นผู้แสดงได้ชัดเจน และส่งอารมณ์ให้ผู้ชม รู้สึกสว่าง สะอาด สบายตา อันเกิดมาจากการศึกษาท่ารำดั้งเดิมที่เน้นถึงความสำคัญในการรำตามขนบธรรมเนียมประเพณี ไปสู่การสร้างสรรค์ท่ารำที่เป็นอัตลักษณ์อันทรงคุณค่า เพื่อสืบทอดวัฒนธรรมประเพณีให้กับชุมชนชาวไทย เชื้อสายมอญที่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรม ที่งดงามในรูปแบบการแสดงทางด้านนาฏยศิลป์ ในปีงบประมาณ 2566 คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ ได้ดำเนินโครงการต่อเนื่องจากปีงบประมาณ 2565 โดยกำหนดจัดกิจกรรมในการดำเนินงานคือ กิจกรรมพัฒนาศูนย์เรียนรู้พิพิธภัณฑ์ชุมชนมอญบ้านพระเพิง คณะกรรมการดำเนินงานได้ประสานอาจารย์ ผู้มีความเชี่ยวชาญ ทางด้านการจัดทำพิพิธภัณฑ์พื้นบ้าน จัดกิจกรรมอบรมให้ความรู้ และจัดทำพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านให้กับชุมชน โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์พิทักษ์ชัยจตุชัย และนักศึกษาหลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชา สังคมศึกษา กิจกรรมถ่ายทอดท่ารำบวงสรวงบ้านพระเพิง จากการที่ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ภัทรฤทัย กันตกกนิษฐ์ได้พัฒนาสร้างสรรค์ท่ารำมอญรามัญเพื่อใช้ในการบวงสรวงให้กับชาวบ้านพระเพิง ในปีงบประมาณ 2566 คณะกรรมการดำเนินงานกิจกรรมนี้ได้นำองค์ความรู้ดังกล่าว ถ่ายทอดให้กับชาวบ้าน เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ในการประกอบพิธีกรรมบวงสรวงของชาวบ้าน นอกจากนี้ผลงานการสร้างสรรค์ดังกล่าว ยังส่งผลให้ชาวบ้านได้รับรางวัล การแสดงยอดเยี่ยมระดับอำเภอ ในงานเทศกาลประจำปีอำเภอปักธงชัยอีกด้วย กิจกรรมสร้างสรรค์ การประพันธ์บทเพลงประกอบการรำ โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วรพจน์มานะสมปอง ได้ลงพื้นที่พูดคุยกับชาวบ้าน เกี่ยวกับบริบทการละเล่น และดนตรีพื้นบ้าน บ้านพระเพิง จากนั้นนำมาสร้างสรรค์เป็นบทเพลง ประกอบการร่ายรำอันเป็นอัตลักษณ์เฉพาะของชุมชน ให้ชุมชนได้นำไปใช้ประโยชน์ในการประกอบพิธีกรรม งานบุญต่างๆ ในลำดับต่อไป นอกจากกิจกรรมที่คณะกรรมการดำเนินงานทางด้านศิลปวัฒนธรรมได้ลงพื้นที่ เพื่อทำหน้าที่ในการสร้างสรรค์ สืบทอด และมีส่วนช่วยทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรมของชุมชนมอญให้ปรากฏอย่างเป็นรูปธรรมแล้ว ทางคณะกรรมการยังได้ดำเนินโครงการให้ชาวบ้านบ้านพระเพิง ได้เดินทางไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การบริหารงาน การดำเนินงานของชุมชนต้นแบบ ด้านการเกษตร ธุรกิจชุมชน และการจัดแหล่งเรียนรู้ของชุมชนบ้านโพนสูง ตำบลหมื่นไวย อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา เพื่อให้เกิดแรงบันดาลใจในการพัฒนาชุมชนในโอกาสต่อไป จากการดำเนินงานของคณะกรรมการทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา สะท้อนให้เห็นถึงความมุ่งมั่นและตั้งใจของคณาจารย์ที่ต้องการส่งเสริมวัฒนธรรมและเอกลักษณ์ของท้องถิ่นทางด้านประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม ขนบธรรมเนียม ศิลปะ ประเพณี ภูมิปัญญา และภาษาถิ่น อันเป็นอัตลักษณ์ของชุมชนให้คงอยู่ โดยอาศัยกระบวนการจัดการเรียนการสอนแบบบูรณาการ งานวิจัย และการบริการวิชาการของคณาจารย์และนักศึกษา ทั้งนี้เพื่อให้ชุมชนเกิดความภาคภูมิใจและหวงแหนในวัฒนธรรม ภูมิปัญญา อันเป็นมรดกทางวัฒนธรรม ที่สะท้อนความเป็นชาติไทยได้เป็นอย่างดี